สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ KKP Focus ค่ะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra นะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคน ปาล์มศินิดาเพชรวิรกุลค่ะ
และผมออสตินปิยศักดิ์มานสารครับ
ค่ะ และในช่วงของการย่อประเด็นโลกโยกประเด็นร้อนๆนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพใหญ่ของการลงทุนกันบ้างนะคะ
ครับ
ดรออสตินกับปาล์มเคยคุยกันบอกว่า เอ๊ะในจำนวนของสินทรัพย์ทางการเงินทั้งหมดเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาท
ประมาณนั้นครับผมใช่
ด้วยกัน แต่ว่าเป็นเงินฝากเข้าไปแล้วเป็นเม็ดเงินถึง สิบสอง ล้านล้านบาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมออมเงินและลงทุนในรูปแบบของเงินฝากออมทรัพย์สิคะ
ใช่ครับครับก็ สิบสอง ล้านล้านบาทที่คุณปาล์มว่านี่ก็คือเงินฝากในธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนรวมนะครับ ยี่สิบสี่ ล้านล้าน ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่รวมเรื่องของหุ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการลงทุนเฉยๆเท่านั้น แต่ถ้ามองในแง่ของ ยี่สิบสี่ ล้านเอ่อ สิบสอง ล้านล้านบาทที่เป็นเงินฝากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลตอบแทนเขาไม่ค่อยเยอะมาก
อืม
ปีปีหนึ่งเนี่ยเขาให้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถิติเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา ถ้าเทียบกับกองทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม กองทุนส่วนบุคคล รวมไปถึงกองทุนอสังหาริมทรัพย์ พวกนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนมากถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็คือ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่ามากครับ
โอ้ยนั่นก็คือผลตอบแทนของการลงทุนในกองทุนนะคะสองถึงสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับเงินฝากเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นเองแต่แน่นอนนะคะก็มีผลเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าผลตอบแทนผลตอบแทนของการลงทุนเยอะก็จริง แต่ว่าความเสี่ยงก็มีมากด้วย ถ้าเทียบกับเงินฝากเนี่ยยังไงเราไม่เห็นตัวแดงแน่ๆ
แน่นอน อืมคุณปาล์มพูดถูกเลยครับ อย่างเช่นในช่วงปี ศูนย์เก้า สองพันเก้า
โอ้
ในช่วงแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยยังทราบกันว่าหุ้นเนี่ยตกค่อนข้างมากนะฮะ
วิกฤต ค่ะ
หุ้นเนี่ยตกไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำให้กองทุนโดยเฉพาะกองทุนที่ตามหุ้นเนี่ยก็ตกลงไปด้วย แต่เงินฝากตอนนั้นเนี่ยได้ให้ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราว่ากัน แต่ในปีที่ หุ้น rebound ขึ้นมาปีถัดไปก็ครับ ปี สองพันสิบ เนี่ยหุ้น rebound ขึ้นไปถึงประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำให้ คนที่ลงทุนในกองทุนนี้ได้ผลตอบแทนดีไปด้วย แต่คนคนลงทุนในเงินฝากเนี่ยเหลือประมาณ ศูนย์จุดเก้า เพราะว่าดอกเบี้ยเขาลดลงนะฮะนิดนึง แต่ว่าก็คือถ้ามองง่ายๆก็คือลงทุนในเงินฝากก็ยังได้ผลไม่เป็นตัวแดง ก็คือยังได้ผลตอบแทนบ้างถึงแม้จะน้อยก็ตาม แต่ว่าในปีที่ ดีๆมากๆก็ไม่ได้ได้ได้เยอะเท่ากองทุนครับผม
แสดงว่าทั้งกองทุนแล้วก็รูปแบบของเงินฝากอย่างเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ว่าจะดีสักแค่ไหนถ้าเราจะเอาข้อดีของแต่ละรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นจากกองทุนหรือว่าจากเงินฝากเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
ถูกต้อง ครับ อืมครับ
นะคะได้ยินว่าธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยมีบริการใหม่ตัวหนึ่ง เค เค เอส ไอ เอสนั่นก็คือ
เอส ไอเอส
Smart Investment Service นะคะหลักการง่ายๆเลยก็คือหักเงินฝากเพื่อการลงทุนโดยอัตโนมัติทำยังไงคะคือให้เงินต่อเงินโดยอัตโนมัติเหรอคะ
อ่าใช่ก็คือ ใช่ ก็คือเหมือนกับว่ามี ในเรื่องของ limit ไว้ระดับหนึ่งถ้าเผื่อเงินเนี่ยเกินใน limit นั้นก็สามารถโยกไปลงทุนในกองทุนต่างๆได้ก็ทำให้ได้ประโยชน์จากกองทุนที่ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นแต่ก็ยังมีเงินอยู่ในเงินฝากที่มีการบริหารจัดการได้อย่างมีสภาพคล่องค่อนข้างสูงแล้วก็มีผลตอบดอกเบี้ยยังเป็นบวกอยู่หน่อยๆด้วยครับ
ก็คือเงินฝากออมทรัพย์ยังคงมีไว้อุ่นใจเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามีบริการที่หักอัตโนมัติก็คือนำเงินส่วนหนึ่งนะคะส่วนที่เรา
ใช่
happy นี่แหละไปลงทุนต่อยอดเงินต่อในกองทุนแปลว่ามีจุดดีของสองจุดอยู่ด้วยกันแล้วในบริการตัวนี้นั่นก็คือ
ถูกต้อง ครับ
เค เค เอสไอเอสนะคะความน่าสนใจจะเป็นยังไงนะคะอดใจรอนิดเดียวนะคะไปค้นหาโอกาสในการลงทุนในรูปแบบนี้พร้อมกันในช่วงหน้าค่ะ
เอสไอเอส